สวัสดีครับ อยู่กับผมอุ้มพิณต้าร์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการไล่ Scale นะครับ ในรูปแบบที่หนึ่งของพิณ fret chromatic หรือพิณต้าร์นั่นเองนะครับ ก็คือเริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มจาก โดกันเลยนะครับ หรือว่าคีย์ C นะครับ ดูตามช้าๆนะครับ อ่าอันนี้คือรูปแบบที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะ บอกแค่รูปแบบเดียวแต่จะไล่ให้ครบคีย์นะครับ อาจจะ ไล่ทางแฟลตทาง sharp ให้ดูด้วยนะครับอ่าเริ่มคีย์ C ใหม่นะครับ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด นะครับ เหมือนกันนะครับ ต่อไปขยับไปเป็น C sharp นะครับ แต่ท่องโน้ตเป็นโดเหมือนเดิมนะครับ อ่าอีกรอบหนึ่งนะครับ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด อ่านะครับ อีกรอบครับผม อ่านะครับ ต่อไปก็ขยับไปเป็น D นะครับ คีย์ D ครับ pattern เดิมครับ ดีครับ อ่านี่คือคีย์ D นะครับ ต่อไป D sharp หรือ E flat นะครับ นะครับ ต่อไปคีย์ E อ๋ออีกรอบครับ นะครับ อีกรอบครับผม คีย์ E ต่อไปคีย์ F F เราจะไม่เล่นข้างในนะครับ F เราจะมาเล่นที่ตรงนี้นะครับ แต่ F จะมีเล่นสายเปล่าด้วยนะครับ ช้าๆครับ อีกรอบครับ นะครับ ต่อไป F sharp นะครับ เลื่อนมา pattern เดิมครับ อ๋อขออีกทีครับ อีกทีครับ ไปคีย์ G นะครับ pattern เดิมครับ อ่า ต่อไป A flat หรือ G sharp นะครับ ท่องโน้ตแบบเดิมนะครับ ทุก pattern โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด นะครับ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด ที ลา ซอล ฟา มี เร โด อ่า ต่อไปคีย์ A นะครับ อีกรอบครับ อ่า ต่อไปคีย์ อ่า B flat หรือว่า A sharp นะครับ แต่ปกติเขาก็เรียก B flat นะ อีกรอบครับ มองเห็นหรือเปล่า นิ้วมาจะบัง อ่า พยายามใช้นิ้วนี้นิ้วนี้นะครับ ให้กลางนิ้วนะครับ ฝึกกลางนิ้วไปในตัวนะครับ ถ้าข้ามช่องพยายามใช้นี่ ต่อไปเป็นคีย์ B ครับ อันนี้ตั้งสายแบบปกตินะครับ มีลามีนะครับ อ่า คีย์ B แล้วก็กลับมา C เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือ pattern แรกครับ เดี๋ยวเอา pattern นี้ไปฝึกก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราได้ pattern แรกเนี่ยนะครับ มันจะสามารถไป pattern สองและ pattern สามได้โดยอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักรอบหนึ่งว่า pattern สองกับ pattern สามเป็นยังไงนะ เริ่มคีย์ C นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำสอนทีละอ่าทีละคีย์แบบนี้แบบนี้นะครับ pattern เดิมนะครับ คีย์ C อ่า อีกรอบนะครับ อ่า ทีนี้ pattern ที่สองครับ อ่า อันนี้คือเดี๋ยวบอก pattern ที่สองก็คือ มีฟาโซลาทีโดทีลาโซลฟามี นี่คือ pattern ที่สอง ส่วน pattern ที่สามครับ อ่า อีก pattern ที่สี่ครับ แต่มันจะจบที่ซอนนะครับ
Okay.
พิณผมจะไม่ใช้ inlay เหมือนคนอื่นนะครับ เป็นความเข้าใจของผมเองนะครับ อีกทีหนึ่ง pattern ที่สี่ครับ ทันไหมครับ อีกรอบครับ โด เร มี ฟา ซอลลา ที โด เร มี ฟา ซอลครับ อันนี้คือสี่ pattern นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปทีละ pattern นะครับ ให้ได้เข้าใจกันง่ายๆ วันนี้ก็เอา pattern แรกไปฝึกก่อนนะครับ ทบทวนอีกรอบอีกหนึ่งรอบก่อนจะ pattern pattern ที่หนึ่งนะครับ อ่า เอานี้ให้คล่องนะครับ เดี๋ยว pattern สอง สาม สี่ มันจะง่ายขึ้นนะครับ ฝึกการฉีกนิ้ว เพราะว่า pattern นี้มันจะเป็นการฝึกการฉีกนิ้วแบบ basic เริ่มต้นไปในตัว อ่า ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับ การไล่ scale pattern ที่สองครับ ขอบคุณครับ
ขอร้องได้บ่อย่าฟ้าวทิ่มอ้ายได้บ่ขอให้อยู่ต่ออีกจักหน่อ ยขอร้อง น้องอย่าไล่ให้อ้ายไกลจากใจเธออ้ายยัง บ่พร้อมสิเจอกับความเจ็บช้ำ ก็ฮู้โตดีเมิดเวลา ตามหา อ้ายขอตั้งหลักหยุดพัก หัวใจ